สวัสดีครับเออตกครับเลย
เฮ้ยขับรถนะรถเฮ้ยเฮ้ยบุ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 กไงนี่
ยอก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  วันนี้เราอยู่กับรายการแบกเต้นเที่ยว
เนาะ
พี่ไหนครับเป็นอันนี้
เฮ้ยเป็น EP แรกเลยนะครับ EP แรกเลย
เป็น EP แรกเปิดตัวรายการของเรานะครับวันนี้เราจะไป
ใช่
สวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอศรีรัตนะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุกคนพอดีเราว่าเรารู้จักกับเจ้าของสวนนะครับ เราไม่เชิงว่าไปเที่ยววันนี้เราเชิงว่าไปปล้น <laughs> เราจะเอาทุกอย่างที่อยู่ในสวนทุเรียนไม่ว่าเป็นทุ
เรียนไก่อะไรนะมะยงชิดมะยงชิดเงาะมังคุดมะนาว
หมด
ใช่เอาหมดครับ
เรียกได้ว่ามีอะไรในสวนเราจะไปไถแล้วก็วันนี้เราจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ อยู่สวนทุเรียนนะทุกคนรอดูแล้วกันตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ
จะไปไหน
ไปศรีรัตน์ไง
โอเคงั้นไปเจอกันที่นู่นเลย
โอเคไป
โอเค
เขื่อนห้วยทา
ใช
อำเภอขุนหาญนะครับ
่
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ มาแบบตาม GPS มากหัวมัน สวยขนาดนี้ คือ อยู่ศรีสะเกษมาหลายปีแต่ว่าบ่เคยมาแนมบ่เคยมาเบิ่งเลยว่าเอ้า มันมีหม่องท่องเที่ยวลับๆในศรีสะเกษนะครับ มันบ่ได้ง่าย
ขณะนี้ เราอยู่ที่ป่าอเมซอน
เฮ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
เขื่อนเท่านั้นตัวเป็นหยังสินะ
เคลื่อนหยัง ซื้อหยัง อ่ะ
เขื่อนห้วยทา ตัวนี้เราก็มาหาท่านพญานาคราชที่อยู่ข้างล่างไปใช่กันไป
ใช่ อันนี้เขาเอิ่นอ่างกันบ่
นะ
เอิ่นอ่างกันบ่
ใช่เขาเรียกอ่างเก็บน้ำ
ไม่แม่สูผู้ชายลงอ่าง อ้าว โอ้ โอ้นี่ถ้าเอาโอ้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 
ตื่นเต้นแย่ครับนี่
น้ำเนี้ยน้ำเนี้ย
ยังให้ตื่นเต้น
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ ว่า ผมว่าเหมือนเขาจะร้อนแดดมากกว่านะ
ไปไหนต่อ
เราก็จะไปน้ำตกสำนงเกียรติกันต่อนะฮะ เหมือนฟ้าฝนก็เริ่มจะไม่เป็นใจแล้ว
เฮ้ย
อยู่แต่ฝ่าช่างมันอย่าง
เพิ่นแค่มาให้เฮาเป็นโฮมซื้อ
มาขู่เฉยๆขู่เฉย
เออครู
สวย
ในตั้งแต่3วันที่10เมษาถึง30เป็นบ่แต่เขาเปลี่ยนไปแล้วว่า ยาวๆเลยเขาบอกว่า
ยาวๆเอาไปยาวๆสั่นไป
เอายาวๆเลยบัดนี้เฮาก็ยาวๆบัดนี้เออ
ยาวไปยาวไป
ยาวไปยาวไปคือ
ฝนตกเสร็จแล้ว
ช่วงโควิดเนี่ยพวกที่เป็น อุทยานแห่งชาติหรือว่าพวกที่เป็นสถานที่ราชการเขาก็จะปิด
ตัวกันหมดเพราะว่าไม่ให้คนเข้าไปรวมตัวกันตอนกูไปเขาใหญ่ก็โดนแบบนี้แหละ ปิด ไม่ใช่อ่ะกูมีที่นึงอ่ะมีที่นึง ตรงไหนนี่
อ่ะเอา
ไปใส่
หอดคาเฟ่อัน เจ
เจ๊
เมียฝรั่ง
ไป
เจนิสานะครับนิสาฟาร์ม
ไอเฮิร์บปะ ไอเฮิร์บปะ
ครับอยู่คุณหารเดินนี่เด้อ อันนั้นเจสวยอันนั้นเจสวย
เจ๊สวยเจ๊สวย
เจสวยเลยว่าอันนี้เฮา มาคาเฟ่กันนะครับเพราะว่าน้ำตกบ่เปิด เปลี่ยนแผนนะครับ
ฮัลโหล
มานั่งในไฮในหน้ามันก็เราก็สิเปิดให้อยู่
อยู่คาเฟ่นี่แหละครับ
นี่แป้นั่งนี่
พุ่น นั่งในพุ่น ไป เอาโอ้ยกูติดอ่างหาแม่มันเนี่ย
ไปเอาหยัง
ไปเอาอันนั้นเนี่ย
เอาหยังอะ
ไอเมนู
เมนู
เอาเมนู
นี่เดี๋ยวเมนูมาแล้ว
เนี่ยผมฝึกบ่อยไม่ด้วยปะอยาก ให้เดี๋ยวผมจดมาให้ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
พี่ปิ๊กอยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่วัดครับ เรานอนวัดกันครับคืนนี้ นู่นดู เดี๋ยวกูจะไปรีวิวพญานาค พญานาคปกติอยู่บนหัวตุกตุก
อ่ะโอเค
<laughs> ปกติพญานาคอยู่บนหัวตุกตุกวันนี้เราจะพาไปดูตรงนี้ครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ก็เรากำลังทำเครื่องดื่มนะครับ
เป็น ของหนังเรื่อง
เฮ้ย
ก็เครื่องดื่มอะไรก็สปอนเซอร์ก็เข้าด้วยนะครับ
เฮ้ยเธอมาดูผู้ชายผ่าผู้ชายบ้าอะไรผ่าไม่ได้แก
ไปละ เป็นยังพี่แอน ซักผ้า
ล้างจาน
โอเค
เนี่ยถ้าเอาจริงๆนะ
มันสวยๆนะไข่ เอาไปใส่ต้มดิ
เยอะเกินไปไหม อันนี้มันจะปิดไม่ได้เนี่ย
ปิดได้สุดยอด
เหลือแค่
เอือบเกลือวิธีการเอือบเกลือไก่ที่ดีที่สุดก็ เทใส่โรยๆให้มันทั่วทั้งสองข้างแล้วก็เคาะ ไม่ร้อนไม่เกี่ยวนะก็ขยับเตา
พี่ผมมานะเทศไหมล่ะ
ก็จะเป็นไรไป
สบาย เนี่ย จะละลายมาแล้วเนี่ย
ฮอน
ตากล้อง ตอนนี้มันเป็นทั้งตากล้องเป็นทั้งคอนเทนต์ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่เป็นทุกอย่าง
นะครับ เป็นไงบ้างครับ
รอกินครับหมูจิ้มแจ่วไก่ย่างเกลือ
ญาติกูมีเยอะแล้วไม่ต้อง
เป็นยังหวัดแทงโก้
ตกมา โอ้สุดยอดปะ สุดยอดปะ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่เบิ้งมาลองหั่นเบิ้งมา
ขาดองไหลบ่
หั่นเบิ้ง
แต้มเปล่าไปขอเด้อ
หั่นใส่นี่
กินกับข้าวก็กินได้อยู่เอ้มาเนี่ยมากินมัน ความรุนแรง ความรุนแรงควรเก็บไว้ใช้
เป็นไงลูกพี่
โอ้
ใครว่าเป็นคนพูดวะ
ใช่ปะ
ยิงสุด ยิงสุด
เผ็ด
แอนนะ
โอ้แจวรุ่นแบบดึกดำบรรพ์เลย
นี่พอคิดถึงประโยชน์
ถ้ามีเพียขมใส่
ฮ้อน
เอา
ถ้ามีเพียขมใส่นะ
มีเครดิตให้กัน
ไม่พูด
อันนี้คำของเขายืม
ใช้จานนี้บอก
อนุญาตค่ะ
เชี่ยตุก
หายังบ่เคยได้ซื้อเอาอย่างเดียว
ลุงขี้ย่าง
อูไก่หรือไก่ไต่น้ำ
อูไก่
บ่
ไก่ย่าง
เรามีเมนู ไก่ย่างยังเดือดเขา
ไก่
อูไก่
ไก่หม้อดิน
อูไก่หม้อดินนะครับ หม้อดินหม้อไปคุดมาจากอะไรไทยหมู่บ้านเลยหม้อดินตัวนี้ หม้อไปนะ แล้วก็มี หมูย่างจิ้มแจ่ว แจ่วสูตรพิเศษที่ใส่น้ำต้ม เอาขอแน่ขอแน่
ไม่ไง
ตื่นเต้นนั่งตื่นเต้นนั่ง
ปวดขี้มึงไม่ขี้
มา เขายังมีแบบ
ไก่ย่าง
เขายังมีต้มไก่อีกอันนึง ตอนนี้เป็นแบกเต้นเที่ยว EP แรกนะครับเรามาอยู่ที่สวนทุเรียนตอนนี้ ว้าวเฮียโทรมาไปแล้ว
เมียโทรมาผมรับรายการแทน
โอ้ยครับ มีเมียเป็นยังไงครับ
กระจอก
เอาวะ ซุ่มเมียมานำกับเป็นยังไงครับ
มานั่นทุกคน
ตอนนี้เราอยู่สวนทุเรียน ประมาณ10 กว่าไร่
ใช่
เป็นสวนทุเรียนของพี่ตอยนั่นแหละ
ใช่
หลังจากที่เมื่อคืนเราไปกางเต็นท์อยู่ที่นามาแล้ว เราไปกางเต็นท์ที่นาแล้วตอนนี้เรามาอยู่สวนทุเรียนกัน
นะครับแล้วเราจะแบบเอาไปให้หมดเลย
เอาไปเดี๋ยวมันสุกยังไง
บ่สุกบ่สุก
เอาเลยบ่
ตัด
แต่มันเป็นไงล่ะเด้
สุกกี่บาท
เขาเจ้าตัวต้น
เนี่ยตัวนี้มีตัวนี้ต้นทุเรียนผู้ใดบ่เคยเห็นต้นทุเรียนเบิ่งเอาดินี่นะเขาเห็นทุเรียนถ้าเป็นน้ำอีกอย่างนึงแต่ว่าน้ำมันหน่อยเขาเจอบะหมี่
ขนุน
หรือถ้าเป็นน้ำไม่เรียกน้อยๆแบบน้อยๆเละกันสมบูรณ์
เดี๋ยวมันไม่มีน้ำตัวบอกผม
ไม่มีอยู่นิดนึง
เอานิดนึงกันนิดนึง
ถ้าแบบเป็นน้ำแต่ว่าเป็นหมอยๆอันนั้นเงาะ ถ้าแบบเป็นเกียงๆแน่อันนั้นแบบมังคุด ทางมันตอบไป
เอาไป
มีแล้ว
เดี๋ยววะ
มา พ่อใหญ่พ่อใหญ่บักนิดหน่อยลักบักไฟเจ้า บาน บ่ขอยานขอยหาน้ำเจ้า
ไปเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆของสวน ป้า ข้อดีของการแบบมีสวนเป็นของตัวเองที่แบบอยากกินหยังก็ได้กินนะเฮ้ยคิดกินเอาเองหมด ก็ต้องซื้อก็ได้กินนะ
กระสันเท่ากับปลูกเองดิอย่ามารักของเขา
ไปต้นพุนเท่าต้นพุนมันทุเรียนงามไหมไป เฮ้ยเอาหนาใส่ปอกก่อน
ดิโขกเอาขึ้นฟุตบอลเนี่ย
มงบอลมงบอลมงบอลหัวแตก แล้วเขาสิเล่นไปทั่วแล้วบัดนี้เขาแบบอยู่ในสวนทุเรียนแบบ นี่ ไม่ไงบ่เอ้ยเป็นตาแซ่บ ยัง มัน เจ็บได้เหล่าเว้ย
เด้
มาเราพาเมื่อกี้พาทัวร์สวนหมดแล้วเรามีครบทุกอย่างแล้ว มา
พี่
ไปไหนต่อ
อันนี้ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับ
ทำไมฮะ
เป็นพนักงานครับ
What?
คุณพูดกับผู้บริหารสวนอย่างนี้ได้ไง
เจ้าของสวนรีสอร์ท
นี่คือ top manager ผู้บริหารสูงสุดของสวนนะ ลูกพี่ต่อยของเรานี่เอง
เดี๋ยว
ไม่มีเก็บ
เราจะพาไปดูสวนทุเรียน200ไร่ ริมปากปล่องภูเขาไฟ
เดี๋ยวพาไปดูภูเขาไฟด้วย
ไปดูปากปล่องภูเขาไฟ
มันยังมีลาวาพดบุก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 อยู่เลย
บึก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 มาสั่น
จินตนาการมึงลำเลิศอีหลี
ถ้าเอายางลงไปตกไปใหม่แล้วเดี๋ยวเอา
อยู่สวนทุเรียน ปากปล่องภูเขาไฟ
อันนี้ใกล้ที่สุดเลยใช่ไหม
ติดแล้ว เพราะว่ามันเสี่ยงมาก
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสวนทุเรียน200ไร่แล้วหลังจากที่เมื่อกี้เราไปดูสวนทุเรียนพี่ตอยมานะครับ ที่เราได้กินมังคุดมาเมื่อกี้วันนี้จะมากินทุเรียนกินอะไรวะ
กินบ่ทันได้
ลูกสนิปู
ลูกโทนิโป
เดี๋ยวรออีกประมาณ 2-3 เดือนแล้วเราไปกิน
อ่ะ เท่ากับ
แล้วเราก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์
โอเค
เดินชมเดี๋ยวเราไปเดินชมกับพี่ก้าวเจ้าของสวน
ไป
หลังจากที่เราไป เดินมาแล้วเมื่อกี้เราก็ได้ข้อมูลสาระครบถ้วน แล้ววันนี้เราก็จะพากันกลับบ้าน เป็นการปิด EP ที่สวยงามไหมเมื่อวานเราก็เพิ่งรู้ข่าวว่าเราไปนอนที่แบบหลุมโบราณเก่า
เออเนาะเพิ่งรู้
เจ๊เท่เดี๋ยวเราประสบการณ์ให้ฟัง
โอเคไว้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันบนรถเจอกัน
โอเค
นะครับตอนนี้เรากำลัง จะกลับศรีสะเกษกันแล้วหลังจากที่เราไป ทัวร์กันมาทั้งวัน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
ไหล
รายการแบกเต็นท์เที่ยวของเรานะครับ EP นี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว EP เราติดตามว่า EP หน้าเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนนะฮะวันนี้เราก็คุ้มแล้วสำหรับการมาสวนทุเรียน
ขอบคุณพี่ตอย
ขอบคุณพี่ตอยนะครับเจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็พี่ก้าวด้วยนะครับ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมสถานที่
ขอบคุณพี่ปอด้วย
ฝากขอบคุณพี่ปอนะครับ ที่คุณพูดเองเลยไหมคุณด้วยขอบคุณขนาดนี้
ตามนั้นอ่ะ
ฝากขอบคุณพี่ปอด้วยนะครับที่แบบให้สถานที่ในการกางเต็นท์ของเราเมื่อคืนนะครับ เราเพิ่งทราบทีหลังว่ามันเป็นสุสานเก่านะครับ ขอขอบคุณพี่ปอมากๆนะครับ พี่ปอผมรักพี่มากเลยครับ เมื่อคืนก็โอ้โหชิบหายไปพ่อกันไปหมดนะฮะ ก็ขอครับขอฝากไปก่อนนะครับแต่กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยผมไม่มาแล้วตอนนี้ผมกลับก่อน
กด กด subscribe
โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ